สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii Channel นะคะกับรายการ Voice Book by Peachii มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่2สนุกเร้าใจเหมือนเล่มที่1หรือเปล่า เดินทางกันมาถึงบทที่11แล้วนะคะ บทที่แล้วนี่ก็ จบลงตรง ความตกใจของอูเสียนะคะ ที่มีบางสิ่งกลิ้งออกมาจากกระเพาะของปลาไทแมนที่ เล่าหยางกำลังผ่ากระเพาะออกมาอยู่นะคะ สิ่งนั้นก็คือหัวคนนั่นเอง มาฟังกันต่อค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป คำเตือนสำหรับบทนี้นะคะ ก่อนที่จะฟังและเราไปเริ่มกันนี่ใครที่กำลังทานอะไรอยู่นี่เดี๋ยวหยุดกินก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้หลายคนเจริญอาหารน้อยลงนะคะ พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่2ตอนที่1ต้นไม้เทพเจ้าบทที่11หัวคน ตั้งแต่ขึ้นเขาขึ้นมานั้นนอกจากของป่าที่พลานเฒ่าให้มาแล้ว เราก็กินกันแต่อาหารแห้งจำพวกแป้ง ส่วนของป่ากินกันได้ไม่กี่คำก็โดนเจ้าพวกลิงนั่นฉกไปอีก ตอนนี้เราสองคนกำลังอยากอาหารอย่างแรง ตอนที่เล่าหยางชวนกินเนื้อปลาแม้ว่าปากของผมจะบอกว่าไม่เอาแต่จริงๆในใจนั้นก็หวั่นไหวแล้ว ในหัวยังนึกภาพของการกินหัวปลาหม้อไฟกลางทะเลทรายอยู่เลย แต่ไอ้เจ้าสิ่งที่ร่วงออกมาจากกระเพาะปลาดับฝันอันสวยงามของผมไปจนสลายสิ้น ผมมองดูหัวคนเลือดท่วมที่เปื้อนเขลอะไปด้วยน้ำย่อยในกระเพาะ ซ้อนภาพกันกับหัวปลาหม้อไฟ ความรู้สึกสะอิดสะเอียนเหลือจะบรรยาย เล่าหยางนั้นปกติเป็นคนใจกล้า แต่เมื่อเห็นภาพนี้ก็ยังหน้าซีดหายใจไม่ทั่วท้อง ผมอดกลั้นความผะอืดผะอม ใช้มีดสั้นพลิกหัวคนกลับ พบว่าผิวหนังบนหน้าของเขาถูกย่อยไปบางส่วน แต่โครงสร้างศีรษะยังสมบูรณ์ น่าจะเพิ่งกลืนลงไปได้ไม่นานนะ ตอนที่กินหัวคนคนนี้ลงไป ปลานี่คงเคี้ยวก่อน 2-3 ที ทำให้บริเวณปากกับคางของหัวผิดรูป ใบหน้านั้นไม่อาจจะบรรยายได้ด้วยคำพูด แล้วก็ไม่อาจรู้ด้วยว่าเขานั้นเป็นใคร คนคนนี้เข้าไปอยู่ในท้องปลาไม่นาน ก็แสดงว่าเขาเพิ่งตายได้ไม่นาน ผมนั้นมือหนึ่งอุดจมูก อีกมือหนึ่งใช้มีดสั้นเขี่ยดูของที่ไหลออกมาจากกระเพาะปลาทีละชิ้น อยากจะดูว่าอวัยวะส่วนอื่นของคนคนนี้นั้นอยู่ที่ไหน ไม่นานผมก็เจอแขนกับชิ้นเนื้อ ทั้งหมดนั้นถูกย่อยไปแล้วระดับหนึ่ง ไม่มีส่วนใดดูออกว่าเขาคนนี้เป็นใคร ผมพลิกดูต่อไปอีกหน่อย ก็เจอกระเป๋าเป้ของเราที่ถูกมันกลืนลงท้อง ข้าวของข้างในคลุกเคล้าไปด้วยเศษอาหารในท้องปลาหมดแล้ว นอกจากส่วนที่พวกเราทิ้งไปไม่ได้จริงๆ ที่เหลือพวกเราปาดไปกองข้างๆทั้งหมด ขนมปังบีบอัดพวกนั้นแม้จะห่อด้วยถุงพลาสติกอย่างดีแต่ผมก็กล่อมให้ตัวเองกินมันไม่ลงแล้วจริงๆทันใดนั้นเองในกองวัตถุข้นๆหนืดๆผมก็เจอวัตถุสีดำชิ้นหนึ่ง ยังไม่ทันที่จะขุดออกมาหมด เล่าอย่างก็ร้องออกมาว่า เอ้ย นั่นมันไพ่จือเหลียวนี่ ผมไม่รู้ว่าไพ่จือเหลียวมันคืออะไร เดาว่าคงเป็นศัพท์เถื่อนที่เขาหัดมาจากในคุกอีกแน่ๆพอชักออกมาดูที่แท้มันเป็นปืนสั้นประกอบเองกระบอกหนึ่ง ปืนชนิดนี้เป็นแบบบ้านๆนำเอาลำกล้องปืนลูกซองแฝดเล็กมาเลื่อยให้สั้นลง จากนั้นก็แต่งด้ามจับให้เป็นแบบปืนพก มีสองลำกล้อง ยิงได้สองครั้ง แต่ปลอกกระสุนไม่ดีดออกอัตโนมัติ ต้องหยิบออกเองเหมือนตอนบรรจุกระสุน ดังนั้นหากใช้ยิงสัตว์เล็กที่ไม่มีพิษมีภัยก็ยังพอไหว แต่ว่าถ้าเจอสัตว์ป่าขนาดใหญ่ นัดเดียวไม่พอแน่ กว่าจะบรรจุกระสุนยิงนัดใหม่ คอก็โดนกัดขาดไปแล้ว อีกอย่างก็คือ ปืนชนิดนี้นั้นมีอานุภาพรุนแรงในระยะประชิด แต่ถ้าระยะห่างเกิน 20 เมตร แม้แต่หมาก็ยังยิงไม่ตาย ประสิทธิภาพจึงสู้ปืนพกมาตรฐานไม่ได้ ผมดึงปืนออกมาเช็ดกับพื้นจนเกลี้ยงจึงหยิบขึ้นมาดู ดึงลูกเลื่อนออกดูภายในรังเพลิงมีกระสุนลูกซอง2 นัด ใต้ด้ามจับยังมีหีบเหล็กที่ใช้เก็บกระสุน ข้างในมีกระสุนราว8 นัด ปลอกสีฟ้า4 นัด ปลอกสีแดง4 นัด ไม่รู้ว่าเป็นชนิดอะไร ดูท่าแล้วคนคนนี้คงจะขึ้นเขามาลักลอบล่าสัตว์ พอเจอถ้ำนี้เข้าโดยบังเอิญจึงแวะเข้ามาดู ปรากฏว่ากลายเป็นอาหารปลาไป ปืนกระบอกนี้คงโดนกลืนลงท้องปลาไปพร้อมกับเจ้าของ ใครจะคันคิดว่าสถานที่แบบนี้จะมีปลากินเนื้อขนาดยักษ์อาศัยอยู่ด้วย ปืนนั้นเป็นของดี ในยามคับขันใช้ช่วยชีวิตได้ เสียแต่มีกระสุนน้อยไปหน่อย เล่าหยางคุยเอาของใช้พวกเราออกมาแล้วยังทุบกระเพาะปลาอีก 3-4 ที แต่ก็ไม่พบสิ่งอื่นอีก ผมตรวจดูตามตัวปลา นอกจากแผลที่เกิดจากเราเมื่อครู่ก็ยังมีรูกระสุนเล็กๆอีกจำนวนหนึ่ง ปลานี่ก่อนจะโจมตีพวกเราคงได้รับบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้ว แต่เพราะกระสุนที่โดนเป็นกระสุนลูกปลายอานุภาพไม่ร้ายแรงจึงไม่ถึงกับตาย เล่าหยางรู้สึกได้ว่าปลาตัวนี้มันแปลกๆจึงถามผมว่า เหล่าอูนายว่าทำไมที่นี่ถึงมีปลาเพชฌฆาต เป็นไปได้ไหมว่าจะมีคนเลี้ยงเอาไว้อะ ผมตอบกลับเขาไปว่า ไม่น่านะ ฉันว่าข้างใต้น้ำของทางหินนี่น่าจะยังมีทางน้ำอื่นอีกที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำใต้ดินใกล้ๆและแม่น้ำใต้ดินที่นี่ก็มักจะเชื่อมกันกับแม่น้ำเจหลิง ปลาตัวเนี้ยจะต้องว่ายมาจากแม่น้ำนั่นแน่ๆแต่เล่าหยางก็แย้งว่า ไม่สิหลายพันปีก่อนไม่มีอุปกรณ์ดำน้ำพวกเขาลงไปขุดทางใต้น้ำพวกนี้กันยังไงอะ ผมเห็นเล่าหยางสนอกสนใจจึงอธิบายกับเขาว่า มันไม่ได้เกิดจากการขุดฉันว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุ สมัยเรียนวิชาสถาปัตย์ มีวิชาพลศาสตร์ทางธรรมชาติวิชาหนึ่งชื่อว่าธรณีวิทยาโครงสร้าง กล่าวถึงด้านในภูเขาหินที่มักมีโพรงช่องที่เกิดขึ้นจากการก่อเทือกเขา สมัยดึกดำบรรพ์นั้นเราเรียกว่าพนัง หากพนังเชื่อมถึงกับลำธารภูเขาก็อาจเกิดเป็นเส้นทางน้ำภายในภูเขา การขุดเหมืองหากขุดลงไปโดนตรงนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ขนาดเล็กก็คือท่วมอุโมงค์สัก 2-3 สาย ขนาดใหญ่ก็คือท่วมพื้นที่ทั้งหมดจนมิด ที่นี่นั้นเป็นอุโมงค์เหมืองหิน ปกติไม่ทำรูระบายน้ำ เหตุที่เกิดน้ำท่วมขังนั้นอาจเป็นเพราะอุบัติเหตุจากการขุดอุโมงค์ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น แต่ด้วยเหตุนี้ทำให้พวกเราอนุมานได้ว่า ขนาดของอุโมงค์หินนี้อาจจะใหญ่กว่าที่เราเห็น แต่เพราะจมอยู่ใต้น้ำจึงดูไม่ออก ดูจากการใช้งานหินจำนวนมากมายขนาดนี้ สุสานโบราณที่พวกเราจะไปก็คงไม่เล็กไปกว่านี้สักเท่าไหร่อย่างแน่นอน เราดันทั้งซากปลาแล้วก็หัวคนกลับลงไปในน้ำ เมื่อเสื้อผ้าใกล้แห้งก็เก็บมาสวมใส่ เก็บของที่จำเป็นไว้กับกระเป๋าเสื้อผ้าตามตัว แล้วก็รีบออกเดินทาง เล่าหยางเปิดไฟฉายเดินนำหน้า ส่วนผมตามหลัง มุ่งตรงเข้าสู่อุโมงค์หินด้านหลัง ด้านในก็มืดสนิทเช่นเดียวกัน หุ่นคนกับหุ่นสัตว์ที่ทำมาจากหิน ล้มระเนระนาดอยู่ตามทาง ผนังอุโมงค์สองข้างเป็นหลุมเป็นรู รอยแตกนั้นมากมาย บางครั้งยังเจอภาพแกะสลักหินที่ทำเสร็จแค่ครึ่งๆกลางๆ ของพวกนี้มีขนาดใหญ่โตทั้งสิ้น ผมอดนึกในใจไม่ได้ว่า หินที่ขุดและก็แกะขึ้นนี้ ถูกขนย้ายไปยังสุสานโบราณด้วยวิธีใดกันนะ จากข้อมูลที่ผู้เฒ่าฉีให้ผมมา แคว้นนากามีอาณาเขตไม่กว้างใหญ่ พื้นที่ส่วนมากก็เป็นภูเขา ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์เป็นหลัก กำลังการผลิตค่อนข้างล้าหลัง ไม่น่าจะมีศักยภาพพอที่จะขนส่งวัตถุดิบหินไปยังระยะทางไกลๆ ดังนั้นเพื่อให้การขนส่งเป็นไปโดยง่าย สุสานโบราณก็น่าจะสร้างอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกัน รูที่พวกเราใช้เข้ามาเมื่อครู่จนขุดสุสานเป็นผู้ระเบิดขึ้น ก็แสดงว่าทางเข้าออกจริงๆของอุโมงค์เหมืองหินนี้น่าจะอยู่คนละฝั่ง หรือว่าหากเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอทางเข้าตำหนักใต้ดินได้เลย เราเดินกันเข้าด้านในได้สักครึ่งชั่วโมง มืดสนิทไปหมดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ถ่านไฟฉายของเล่าหยางก็ใกล้หมดแล้ว มันเริ่มกระพริบกระพริบ ผมก็รู้สึกเหนื่อย เลยบอกให้เขาหยุดเปลี่ยนถ่าน โดยถือโอกาสนั่งพักสูบบุหรี่ด้วย เรานั่งลงกับพื้น วางไฟฉายลงบนพื้น หันส่องไปทางหุ่นหินที่เสมือนจริงพวกนั้น เล่าหยางถามผมว่า หุ่นหินพวกนี้แกะเหมือนจริงเกินสยองจริงๆเลยว่ะ ไหนว่ามันเป็นของจากยุคไหน ทำไมฉันจับต้นชนปลายไม่ได้เลย ผมเองก็งงพอๆกับเขา ประวัติศาสตร์การแกะปั้นดินหินของชาวจีนฮั่นในประเทศจีนชั้นในมีมายาวนาน เคยมีช่วงผสมผสานกับวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อยของทางจีนตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ ไปจนถึงประเทศอินเดียและประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ แต่ในความทรงจำของผมนั้น ประติมากรรมแนวเสมือนจริงเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว ก็คือหุ่นทหารม้าของจินซี่ฮ่องเต้ แต่หุ่นหินที่นี่กับหุ่นทหารม้า ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอีก ตามตัวหุ่นหินที่นี่มีลายงูสองร่างเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดมาก แสดงว่าอยู่ในขอบเขตของวัฒนธรรมแคว้นนากาเป็นแน่ ไม่ว่าอุโมงค์เหมืองนี้จะเป็นของสุสานโบราณที่พวกเราต้องการไปหรือไม่ใช่ ตอนนี้พวกเราก็เข้าสู่อาณาเขตของแคว้นนากาโบราณกันแล้ว ไม่ผิดอย่างแน่นอน เล่าหยางยังถามนู่นถามนี่อีกมากมาย ผมเองก็ไม่ใช่นักโบราณคดี จึงบอกว่าให้เขาหยุดพักคำถามไว้ก่อน พอเปลี่ยนถ่านไฟฉายแล้วก็ไปกันต่อ แต่ไปต่อไม่กี่ก้าว ด้านหน้าก็ปรากฏแสงสะท้อนกลับของไฟฉาย ดูเหมือนจะสุดทางแล้ว พวกเราวิ่งตรงไปดู ข้างหน้าเป็นผนังหินจริงๆ สุดทางอุโมงค์หินเป็นห้องหินขนาดไม่ใหญ่นัก ข้างในมีหุ่นหินไร้หัวที่แตกหักจำนวนหนึ่ง ล้มอยู่เกะกะ ทั้งสี่ด้านมีโคมไฟหิน ตรงกลางของห้องมีโลงหินตั้งอยู่หนึ่งใบ โลงหินนี้มีขนาดใหญ่มาก ฝาโลงแกะสลักรูปงูสองร่าง ร่างทั้งสองของงูแยกออกไปพันสองข้างของโลง งานแกะฝีมือประณีต แต่บริเวณหางงูยังแกะไม่เสร็จ แกะเป็นเค้าโครงคร่าวๆเท่านั้น ส่องด้วยไฟฉาย หินของโลงเป็นสีขาวกึ่งโปร่งแสง เหมือนไขมันแข็งตัว ฝาโลงปิดไม่สนิท มีช่องว่างขนาดเท่าข้อแขน โลงทั้งใบตั้งอยู่บนฐานรอบๆ ไม่มีสิ่งอื่นอีก ดูท่าจะเป็นโลงฝังร่วม อาจจะเหลือใช้จากการบรรจุจริง หรืออาจจะเป็นใบสำรอง โดนทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ทำไมอุโมงค์หินลึกขนาดนี้ กลับแค่ทะลุมาถึงที่นี่ ผมงงมาก มองดูรอบๆเห็นได้ชัดว่าที่นี่เป็นแค่ที่เก็บของมีตำหนิ ไม่พบทางออก สองข้างของอุโมงค์นี้ปิดตาย หรือว่าเส้นทางขนส่งหินจะอยู่ใต้ระดับน้ำที่ผ่านมาเมื่อครู่ หรือว่าห้องหินนี้มีทางลับซ่อนอยู่ แต่ห้องหินนี้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมใดๆเลย ผมกับเล่าหยางตรวจดูรอบๆแล้ว สุดท้ายก็มามุงดูข้างโลงหิน เล่าหยางเพิ่งเจอโลงครั้งแรกไม่เคยพบเห็นมาก่อน จึงเดินวนรอบโลงสองรอบ ถามผมว่า ข้างในมีศพหรือเปล่านะเหล่าอู ผมตอบแบบไม่คิดว่า ไม่มีหรอก ไม่เคยได้ยินใครบรรจุโลงศพก่อนค่อยแต่งโลงทีหลัง นี่น่าจะเป็นโลงเปล่ามากกว่า เล่าหยางก้มมองลงไปด้านในรอยแยกของฝาโลง ใช้ไฟฉายส่องดูแล้วก็พูดว่า แต่ข้างในเหมือนมีของอยู่ไม่เชื่อมาดูสิเหล่าอู ผมเดินไปข้างเขา มองดูห่างๆแล้วก็เห็นจริงๆมองลงไปในฝาโลงมีเงาสีดำๆนอนอยู่ข้างใน แต่มันคืออะไรยังดูไม่ออก เหล่าหยางเป่าฝุ่นบนฝาโลงออก ลองเคาะดู แล้วก็ทำท่าสอดไฟฉายลงไปส่องข้างใต้ฝา แต่ว่าไฟฉายของเรานั้นหัวใหญ่เกินไป ลองอยู่พักใหญ่ก็ยังสอดไม่เข้า เขาจึงถามว่า เปิดดูหน่อยไหมอะเหล่าอู ผมเองนั้นรู้สึกตังหงิดใจ แต่ก่อนในยามเปิดโลงจะมีมือเก๋าๆอยู่ด้วยเสมอ คราวนี้มีแต่ผมคนเดียว ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เลยรีบส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า เรื่องนี้ไม่ปกติ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอย่าบุ่มบามดีกว่า แต่ว่ายังไม่ทันขาดคำ เล่าหยางก็พลันชักเท้าถอยหลังไปหลายก้าวแล้วก็นั่งก้นจ้ำเบ้ากับพื้นไฟฉายหลุดจากมือ ผมตกใจกับการกระทำของเขากำลังจะถามว่าทำอะไร พลันก็รู้สึกเย็นวาบที่มือ พอก้มดู มือแห้งๆสีขาวซีดข้างหนึ่ง ไม่รู้ว่าสอดออกมาจากรอยแยกของฝาโลงตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็กำลังกุมข้อมือของผม เอาไว้ ค่ะ จบบทที่11ไว้ตรง มือปริศนาที่โผล่ออกมานะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เราหยางตกใจไปแล้วเราอูจะสามารถรอดพ้นจากมือผอมแห้งที่ลอดออกมาจากโลงได้หรือไม่ มาฟังกันต่อในบทหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ แวะไปพูดคุยทักทายอัปเดตข่าวสารได้ที่ Facebook /Peachii book นะคะ PEACHIIBOOK แล้วพบกันใหม่บทหน้า สวัสดีค่ะ